จังไดก็ว่าบัดนี้มาเว้าเลี้ยงบ้านเลี้ยงเมืองเลี้ยงอยู่เลี้ยงกินเลี้ยงลูกเลี้ยงผัว เลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย เว้าซื่อ บัดนี้คันเฮาบ่ทันได้เว้าเลี้ยงบ้านเลี้ยงเมืองเฮาก็จังค่อยว่าไปเว้าอีกเลี้ยงไม่อีกแล้วบ้านแล้วเมืองแล้วบัดนี้ผัวเมียของเจ้าอยู่บ้านหยังก็อยู่บ้านหนองเฮีย ติ บ้านหนองเรือ ภาษาไทยสิออกเป็นออกทางลีลินเนี่ยยังน้อยบ้านหนองเฮีย ตำบลหยังก็ ตำบลกู้สวนแตงมาเป็นตาบ่อึดแนวกินเนาะแตงก็ได้ อืมก็จะแม่นแตงกวาน้อยมื้อนี้ล่ะเนาะ เอ้บ่แม่นพระเยเถิดที่พระข่อยเว้ามื้อเนี่ย ข่อยคือว่าไปทั่วแท้ <laughs> ของเจ้าแตงกวาของข่อยแตงจริง ของจริงเว้าละเนาะว่าเนาะปากมันจ่อมาให้เว้าไปเฮียงล่ะแม่เมียอยู่บ้าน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 น้องเฮียถ่าอยู่บ้านบัดนี้ลูกก็มีลูกก็มีชื่อว่าสองคนชื่อว่านางวันแม่นบ่ ชื่อว่านางว้าแม่นบ่ เจ้าเป็นหยังจะไปเอาเมียผิดสนะคือบ่มาเอาวันเป็นแม่ให้มันเลี้ยวโลดสนอก เอากันยังว่ามันเอาเมียผิดเออก็เอาเมียมันวันแล้วลูกก็บ่ต้องได้ใส่ซื้อวันแสดงว่าเจ้าก็หลงมาข่อยมาโดนเติบ เนาะเอาอันนั้นแล้วไปบาดเนี่ยลูกเมียเฟียคางเรียบร้อยบริบูรณ์บานสำหรับข่อยอยู่จังได <laughs> กองมันตีบ่ถูกซะแล้วไผว่าสิตีกองใส่เว้าฮะเนี่ยเนาะ อืมบาดนี้ข่อยก็อยู่บ้านใดอยู่บ้านหนองบัววง เออบ้านหนองบัววงแต่ก่อนตำบลขุย เออแต่ว่าก่อนตะก่อนตำบลขุยเดี๋ยวนี้มาเปลี่ยนหยังเป็นเทศบาลหนองบัววง
เศร้านะ พี่น้องบ้านเฮาก็คือกัน แล้วแม่นอยู่ไสก็ดอกหมอลำหั่นนะก็ถามกันบ่เศร้าจักเที่ยได้มายามใดก็ได้
เย้าเว้าว่าแต่เพิ่นลืมว่า เฮาก็ลืม ผมมันก็ลืมสุคนล่ะเพิ่นบ่เฮาเว้าแล้วเพิ่นก็บ่ได้จำบันไดล่ะเนาะเออเพราะว่าเพิ่นฟังแล้วเพิ่นก็ไปค่อยไปแล้วค่อยก็หนีเลยบัดนี้ค่อยสิเว้าสู่ฟังบ้านหนองบัววง ตำบลขุยบางแรงอีนางหนึ่งแม่ใหญ่จะอยู่อำเภออีหยังเกาะพานะ อยู่อำเภอรำทะเมนชัย เออแต่ก่อนนั่นชุมพวงโอ้ยอย่ามาบอกสุนิ้วหลายถอข่อยสิลืมต่อดอกเออมาเดี๋ยวลำทะเมนชัยแต่ก่อนอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาคือเก่าบ่ไปใส่บ่มาใส่ เออสำหรับลูกผัวขั้วคาง เรียบร้อย เรียบร้อยตายแล้วเว้ย อืม ผัวข่อยตายแล้วก็เราเสียเฝ้าตายเรายันข่อยกับเจ้าบ่ได้กัน
บ่ตายจังใด ผัวนั่นซื้อหยังเมียนั่นซื้อหยังเมียซื้อวันผัวซื้อนึกพะนะ วันนึก
เอากระนึกเอาโดยวันไอ้มึงนึกเอาวังสี่ได้ล่ะแต่มันกับพระทองว่าบ่คองทวันจันทร์ดอกมันเจ้าของเอาผิดก็คือจะไปเอาอีหนอมวางสี่ เออคือว่าว่าวันจันทร์สักคอนเปลี่ยนไปคอยว่าวันหนอมวางสั่นสนอกแห้งคุพ่อมึง เอาบัดนี้เลี้ยวไปบัดเนี่ยสำหรับลูกหัวขั้วขางเรียบร้อยบริบูรณ์บานล้ำมือนี่สิล้ำไปจังใดเมียสิล้ำโจทย์และแก่ตามแต่แต่ใจบ่ได้ติดบ่ได้ใดบ่ได้ไล่คนหาอย่าโดดเด้อมันเด้ออย่าสะอำเอาไว้อ่ะล้ำตัดมีจากหอนล้ำซ้อนมีจากงานการสัตดาเลิกแล้วมาเศร้าเล่นนว่ากัน เจ้าเลยว่าการที่ล้ำล้ำนี่ล้างคนคิดว่าง่ายคอยได้ว่ายากหลายแต่สิหอดมือเศร้าหลายเลว่าเลี้ยมตนสารพัดแต่สิคนเนี้ยมาไหวคนมากเนี้ยได้ดีเนี้ยได้คักก็อยากฟังเนี้ยนั้นเนี้ยได้ละมันท่านใจทานหูคนยุกจรวดเอามาอวดพี่น้องเห็นโอโซแนวจันเลยถามข้าวข้าวเก่าหูแล้วจังหาบอนปรึกษาจังบ่เสียเวลาคนฟังนั่งดนทนห่วงแม่ใหญ่ผัดว่าฟังบ่ล้ำยังบ่ทันถึงสวงบุญจันเลยจำให้แน่สุวรรณเลยจำให้แน่บอกทั้งพ่อทั้งแม่บอกให้จำแล้วก็เจ้าสาวเขาเล่นก่อนว่าเทว่าเอา บ่ยากจักเม็ดจันบอนสิล้ำบ่ยากจักเม็ดล้ำล้ำโหลดปากไผปากมันบ่แม่นแนวบอกกันตั้งคนตั้งใดต่างครูบาสอนให้ไผว่าเป็นอย่างเสมาถามหาทางของลำเมื่อนี้เจ้าได้นี่กายว่าไปนี่ไปโหลดเป็นอย่างขอเห็นขัดทางห่างเจ้าจักบอนสิล้ำลุ่นล้ำก่อนกระเซิดโหลดตามใจสิมักสามักไว้ล้ำเด็ดเด็ดขาดสิมักว่ามักไว้โคเพียงโคราชสิมักมีอำนาจหรือของหรือกล่องที่จะเอาทำนองสูงเนินมาใส่เพราะฉะนั้นสิล้ำไปใส่ไปเลยบ่ห้ามเพราะฉะนั้นเจ้ามาล้ำเลียงหยังก็ว่าหัน บุญเตบาปเต เออบุญไปตรงไหน